เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผมนะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิว เซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมนะฮะก็เป็นแนวที่จะ สู้กันแล้วก็ แนวชีวิตรอดด้วยนะครับผมนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะพูดเป็นงั้นนะ <laughs> นะก็โอเคน่าจะแบบ พี วี พี นี่มีแน่นอนนะผมก็ดูคร่าวๆมาแล้วนะครับผมนะก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดแปด ได้นะครับผมนะฮะก็ พวกพวกพวกที่มันเป็นตัวเต็มอะสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับผมนะแต่เวอร์ชันเก่าเกินก็ไม่น่าจะได้นะโอเคก็สำหรับ ไอ พี เซิร์ฟนี้นะก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะก็ดูเล่นเล่นมาคือแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยกระตุกนะแต่ก็กระตุกนิดนึงนะเพราะว่าเป็นเครื่องผมเองอะเครื่องผมกากนะก็โอเคซึ่ง spawn มันก็ใหญ่มากนะดูดีนะฮะออกเรื่องอยู่นะครับผมนะเกิดมาก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะก็เข้ามาปุ๊บก็ทำการสมัครนะฮะ อาร์ อี จี ก็พอนะฮะก็เขียนงี้นะ อาร์ อี จี ก็พอนะฮะอ้าวแล้วมันไม่ขึ้นโอเคนะก็ register ก็เขียนตามไปแต่เขียนสั้นสามตัวก็พอนะเพราะเราขี้เกียจนะก็อะไรก็ได้นะรหัสของเราเพียงหกตัวนะครับผมก็พิมพ์ไปหกตัวนะก็กดส่งไปเลยก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วนะครับผมนะฮะโอเค เรามาดูจุดนี้นี่คืออะไร อ๋อเป็นภารกิจรายวันหรือของรายวันนั่นเองนะสมมติว่า ผมมารับตอนนี้เอ่อแล้วพรุ่งนี้ผมก็มารับไอ้นี่ได้ใหม่นะฮะเนี่ยเห็นปะถ้าเราเนี่ยกรุณารอยี่สิบสี่ชั่วโมงเห็นเปล่านะก็รับของรายวัน พี วี พี นะถ้าเราเติม พี วี พี นะก็จะได้ รับของนี้ได้นะครับผมนะถ้าเราเติมไปอีกนะเยอะอีกนะเราก็จะมารับของนี้ได้นะถ้าเราเติมเยอะอีกนะฮะก็จะรับของนี้ได้ถ้าเติมเยอะไปอีกก็รับได้นะแล้วก็รับได้ไม่หมดเลยนะครับผมนะสมมติว่า ผมเติมเติมจนสูงสุดแล้วเอาสมมตินะแล้วก็วันหนึ่งผมก็มารับไอ้นี่ไปปุ๊บรับอันนี้อีกปุ๊บรับอันนี้อีกปุ๊บรับนี่ปุ๊บรับนี่รับนี่นะฮะก็น่าจะได้นะครับผมถ้ายศสูงสุดก็น่าจะแบบรับได้หมดเลยนะครับผมนะฮะอันนี้คือถ้าไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยว <laughs> แอดแอดแอดมาเม้นบอกใต้คลิปด้วยนะเออ <laughs> นะโอเคก็นี่ก็ฮะก็เป็นตารางยศไม่ใช่ตารางยศเดี๋ยวก็เป็น ที่บอกนะว่ายศอะไรบ้างนะครับผม พี วี พี ธรรมดานะนะได้รับของรายวันนะครับผมนะเพียงห้าสิบทูหรือสี่สิบห้า wallet นะครับผมนะเอ่อ วี ไอ พี บวกนะเก้าสิบทูหรือแปดสิบห้า wallet นะก็คำสั่งก็ใช้ time นี้เลยนะฮะ time time นี่คืออะไร time set หรือเปล่าไม่รู้นะหนึ่งร้อยห้าสิบทูนะฮะเป็น Super วี ไอ พี หรือหนึ่งร้อยสี่สิบห้า wallet นั่นเองนะครับผมแล้วก็ เทพทรูนะสามร้อยทูหรือสองร้อยห้าสิบ wallet นั่นเองนะครับผมนะฮะเอ่อ mod mod นี่คือน่าจะเป็นยศสูงสุดนะฮะก็สี่ร้อยสิบทูหรือสามร้อยห้าสิบ wallet นั่นเองนะลดถือว่าลดหนึ่งร้อยเลยนะถือว่าสุดยอดนะก็คำสั่งเหมือนเดิมนะเอ่อคำสั่งเหมือนแค่เพิ่ม Effect Give Quick ถ้าถ้ามียศแบบ คลิกคลิกคนผู้เล่นออกจากเซิร์ฟคือขู่ได้ละเออนะไอ้เคียมึงอย่าเถียงกูไอ้เคียเตะแม่งออกเซิร์ฟเลยเคียอย่าละมันไม่ดีแต่คนมวยแม่งโดนแบนนะก็ออกไปก่อน โอเค ซื้อ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย โห อะไรเนี่ย ไม่รู้นะ โหไปก่อนอะ enchant ชุดเกราะ สิบห้า เอ็กซ์ พี อ๋อ ผมยังไม่มี อี เอ็กซ์ พี นะ น่าจะเลเวล สิบห้า ก็สามารถที่จะ enchant ธนูหรือ enchant อันนี้ได้นะครับ ผมถือว่าใช้ได้นะ เออ แบบไม่ต้องอะไรเนี่ย ซ่อมของ โอ้โห อันละร้อย เอาเรื่องวะนะฮะ ผมไม่รู้ว่าหาเงินมาจากไหนนะเซิร์ฟนี้ น่าจะมาจากการฆ่าคนนั่นแหละนะฮะ ตัวนี้คืออะไร อ๋อไลน์นะครับผมนะ ก็เป็นเบอร์เลยชิบหายให้มันเป็นเบอร์เลย อ่าแล้วก็แอดมินนะ ติดต่อแอดมินก็ไลน์ก็ตามนี้นะครับผมนะ ก็ ไปติดต่อกันเติมเงินได้นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็น อ่า พี วี พี นะ Home Zone Shop นะครับนะฮะ ก็นี่เลยนะ ตัวหลักนะฮะของเซิร์ฟนี้ก็น่าจะเป็น พี วี พี แล้วก็ Home Zone แล้วก็ Shop นะครับผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูจุดอื่นก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่าไป ก็สำหรับที่ผมเล่นก็น่าจะแหลกๆหน่อยนะ ก็นี่น่าจะเป็นที่เก็บของนะ นี่คือน่าจะใช้ได้ทุกคนนะ อันนี้คือไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่พูดเหมือนรู้อะเออนะ อันนี้อะไร อ๋อ นี่ก็รับของนะฮะ โอเค น่าจะดูครบทั่วทั่วครบหมดแล้วนะครับผมนะ ก็โอเค เราไปดูจุดอื่นกันบ้างนะฮะ ไม่ใช่จุดอื่นละ มาดู warp เออ พี วี พี ผมว่าน่าจะมีหุ่นใหม่มา หรือเป็นอีเวนต์อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ปะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ผมขอไป shop กันแล้วกันนะ เพราะว่า home zone กับ Teleport Error เอาชิบหาย เอา Teleport Error เฉย เอา ยังไม่เปิดหรือเปล่านะ ไม่รู้ โอเค <laughs> เราไป พี วี พี ก็ได้นะ เอา Teleport Error เอาแล้วสรุปไอ้ home zone ไม่มาได้นะอืมอยู่มบเดอะอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันนะครับผมนะฮะ นี่คืออะไร ออกจากจุดนี้ห้าสิบบล็อก อ๋อ ก็ถือถือว่าทำการ เอ้ยเขาเขียนอะไรเนี่ย save จุดแรก อ๋อเขาสอน อ่า protect บ้านนะครับผมนะก็มาอ่านกันดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็มาดูเอง เออ <laughs> นะ ก็ เซิร์ฟนี้นะก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ถือว่าเล่นลื่นนะ ไม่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  lag อะเอาง่ายคือไม่ lag นะครับผมนะฮะ อืม อ่าไม่ map ไม่โหลดวะเนี่ย มันนี่ผมมีประมาณหนึ่งร้อยนะ เมื่อกี้ผมไปกดอะไรบ้างไม่รู้ ไม่ใช่หนึ่งร้อยได้เก้าร้อยนะฮะ เซิร์ฟหรือว่าลืมนะ เดี๋ยวผมจะติดต่อเซิร์ฟแอดเซิร์ฟนี้นะ ผมจะสร้างเซิร์ฟด้วยนะ คือแบบเล่นลื่นมากนะ ผมก็ โอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะงั้นฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะ บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม